สวัสดีครับผมอยู่กับผม Dreamดึ๋ยนะครับผมครับผม ครับและแล้ววันนี้ที่เรารอคอยนะผมก็มาถึงนะผมกับ EP สุดท้ายแล้วผมกับรายการ Girl Planet 999 นะครับผมก็เดินทางกันมาเกือบ 2 เดือนกว่าๆเลยทีเดียวเชียวนะครับผมกับรายการ Girl Planet 999 นะครับผมซึ่งถ้าทุกคนดูคลิปนี้อยู่เนี่ยก็รายการเนี่ยก็น่าจะจบไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วแล้วก็น่าจะได้รู้ผลแล้วก็ได้รู้อะไรต่างๆนานากันหมดแล้วนะครับผมก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับผมขอโทษจริงนะครับที่ว่าลงคลิปช้าขนาดนี้เพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าผมเนี่ย เรียนอยู่แล้วก็ตอนนี้มันใกล้เข้าช่วง final แล้วก็คืองานเนี่ยมันจะเยอะมากๆก็จะมีงานกลุ่มงานโปรเจกต์เนี่ยต่างๆเนี่ยเยอะมากเลยครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิปเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะผมที่ลงช้าขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการกันเลยดีกว่าครับผม let's go โอเคครับผมก็มาถึงนะเดินทางกันมาถึง episode ที่ 12 กันแล้วนะจ๊ะก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผมก็มีหลากหลายอารมณ์มากมายนะครับผมใน episode นี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเราจะมาคุยกันทีละประเด็นนะครับผมคือเรื่องมันผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะกับรายการนี้แต่พอมาคิดถึงเนี่ยพอมาทำคลิปณวันเนี้ยผมก็ยังอดคิดถึงเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างเนาะแบบทุกสัปดาห์เนี่ยผมจะทำคลิปตลอดเนาะก็ดูทุกสัปดาห์เนาะทุกวันศุกร์เนาะประมาณนี้นะผมก็มาครับผมก็ episode 12นะครับผมเปิดมาเนี่ยกับการแสดงเพลง Over Over นะผมของสาวๆทั้ง 18 คนเลยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการแสดงที่สวยงามและก็ตราตรึงกับสาวๆทั้ง 18 คนนะครับผมต้องบอกเลยว่าสาวๆเนี่ยมีการพัฒนาเนี่ยขึ้นมามากเลยนะผมตั้งแต่ episode ที่1นะครับผมจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยคือสาวๆเนี่ยเก่งขึ้นกันมากๆเลยนะครับผมต่อมาจะเป็นช่วงที่เหมือนรายการเนี่ยย้อนความนะผมก็เป็นการเปิดคลิปวันแรกๆเลยครับผมที่สาวๆเนี่ยส่งคลิปเนี่ยเข้ามาเข้าร่วมการแข่งขันนะครับผมในรายการนายๆนะครับผมมันเป็นความรู้สึกเนาะที่แบบเราผ่านอะไรกันมาเยอะนะผมกับสาวๆทุกๆคนนะผมตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้นะผมโอเคก็ตัดภาพมาที่ห้องส่งกันนะผมกับถ่ายทอดสดต้องบอกเลยว่าตอนนั้นที่ผมดูนะคือมันเป็นรายการถ่ายทอดสดนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ได้ถ่ายคลิปไว้บ้างบางส่วนเดี๋ยวเราก็จะมา insert ให้ทุกคนดูกันก็ทางรายการเนี่ยก็มีการพูดคุยนะผมกับผู้พิทักษ์ Planet จากทางบ้านด้วยนะผมพูดคุยถึงแบบความรู้สึกนะผมที่คนทางบ้านเนี่ยมีต่อสาวๆนะผม ตัดภาพมาที่ภารกิจสุดท้ายของสาวๆทั้ง 18 คนกันแล้วนะผมกับภารกิจที่มีชื่อว่า Completion Mission นะครับผมซึ่งเป็นภารกิจสุดท้ายจริงๆแล้วครับผมโดยการที่จะให้สาวๆทั้ง 18 คนนะผมแบ่งทีมเป็น 2 ทีมผมทีมละ 9 คนและแสดงเพลงใหม่อย่างเพลง Shine นะครับผมคิดอยู่ว่าผมจะทำ react ไหมแต่ผมก็อยากทำนะก็ถ้าอยากผมทำก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมประมาณนั้นแล้วกันนะจ๊ะแบ่งทีมเนาะโอเคทีมมา2ทีมทีมละ9คนแสดงเพลงใหม่อย่างเพลง Shine นะครับผมแข่งกันว่าทีมไหนจะได้ Ending Part ไปนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าคนที่ได้ Ending Part เนี่ยทีมได้ Ending Part เนี่ยก็จะมีอะไรว่าโดดเด่นขึ้นมานะครับผมแล้วก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับผมประมาณนั้นโดยทุกๆคนนะครับผมว่ามีสิทธิ์นะผมเลือกได้เลยครับผมว่าจะอยู่ทีมไหนหรือโดยน้องมายาเนี่ยได้เลือกเป็นคนแรกนะครับผมน้องมายาเนี่ยก็ขึ้นไปรอที่ทีมที่1นะผมชายทีม1แล้วก็สาวๆทุกคนเนี่ยก็ทยอยกันเดินเข้ามาแล้วผมก็จะมาสรุปให้ฟังละกันคร่าวๆว่าทีม1มีใครทีม2มีใครบ้างแบบเร็วๆนะครับผมเหมือนมาหวนละกันหวนย้อนความทรงจำความคิดถึงละกันนะผมซึ่งผมว่าทุกๆคนเนี่ยก็คงคิดถึงกันโอเคผมทีม1นะผมก็ประกอบไปด้วยน้องซูยอนนะผมน้องหวงชิงเชียวน้องฮยูหนิงบาฮีน้องคังเยซอพี่ฟูหยาหนิงพี่ยูรินะพี่ชเวยูจินน้องมาชิโร่แล้วก็พี่สนเซียวทิงนะผมก็ต้องบอกเลยว่าทีมหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ครบครันนะผมต้องบอกเลยว่าน่าจับตามองมากๆเลยแล้วก็มาถึงทีม2นะครับผมทีม2ก็จะมีพี่โบลาพี่หวนเจอน้องคิมแชยอนพี่ซูรุ่ยฉีน้องซอยองอึนแล้วก็น้องฮิคารุน้องดายอนแล้วก็น้องมายานะครับผมต้องบอกทีม2เนี่ยเป็นทีมเด็กๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะผมก็จะมี2ทีมนี้นะผมแล้วทุกคนเนี่ยพอเลือกทีมเสร็จปุ๊บก็ซ้อมกันเลือกตำแหน่งแล้วก็เตรียมการแสดงนะผมถึงเวลาการแสดงนะผมทั้ง2ทีมเนี่ยก็ได้ขึ้นแสดงกันในเพลงชายนะผมซึ่งเป็นทีมที่2นะผมที่ได้ ending part ไปนะผม โอเคผมตัดภาพมาที่สาวๆครับผมก็มานั่งเหมือนดูคลิปที่เหมือนเป็นเหมือนลานกว้างนะที่รายการจัดมาให้แบบสาวๆเนี่ยมานั่งดูคลิปที่ตอนที่ยังแข่งขันอยู่ผมในช่วงแรกๆของรายการนะผมเป็นคลิปที่ member เนี่ยบอกความรู้สึกนะผมกับคนที่อยากจะบอกนะผมซึ่งถ่ายไว้เนี่ยเมื่อ 99 วันก่อนนะผมแล้วก็สาวๆทั้ง 18 คนเนี่ยก็พูดถึงความรู้สึกในใจต่อกันด้วยนะผมซึ่งต้องบอกว่า moment ในช่วงนี้ของรายการเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนซาบซึ้งมากๆจากคนละประเทศนะผมจากจีนเกาหลีญี่ปุ่นนะผมต่างเชื้อชาติเขาเรียกว่าวัฒนธรรมนะผมซึ่งมันอยู่รวมกันนะผมทุกคนเนี่ยก็ต่างผูกพันกันนะครับแล้วก็ตัดภาพมาที่สาวๆทั้ง 18 คนนะผมแสดงเพลงใหม่นะผมอย่างเพลง Another Dream นะผมซึ่งถ้าทุกคนอยากให้ผม react ก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้นะผมก็จะทำ reaction ให้ทุกคนดูนะครับ ก็ตัดภาพมาที่สาวๆทุกคนผมได้รับบัตรเชิญมางานปาร์ตี้นะผมเหมือนสาวทุกคนเนี่ยก็วาดรูปให้กันด้วยนะผมซึ่งบางคนก็วาดสวยบางคน <laughs> ก็สวยนะผมศิลปะไม่มีศิลปะมีที่สุดนะผมทุกอย่างคือศิลปะนะจ๊ะส่วนทุกคนนะครับผมแล้วก็ตัดภาพมาที่เหมือน สาวๆทุกคนเนี่ยได้มาเหมือนชมคลิปเหมือนเป็นข้างหน้าหอนะผมเป็นคลิปที่เป็นคำอวยพรจากครอบครัวของสาวๆทุกๆคนเลยนะผมก็เป็น moment ที่ต้องบอกเลยว่ากินใจแล้วก็ซาบซึ้งแล้วก็สื่อถึงความรักของครอบครัวความห่วงใยเหมือนลูกๆเนี่ยจากบ้านมาไกลนะผมเพื่อมาเข้าแข่งขันรายการ Girls Planet นะผมทุกคนเนี่ยก็ต่างมีความคิดถึงบ้านกันนะผมแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยก็เหมือนร้องไห้นะผมแล้วก็คิดถึงครอบครัวนะผมแล้วก็ ขอบคุณ แบบทุกๆคนที่เหมือนเป็นกำลังใจให้สาวๆนะผมอะไรประมาณนั้นครับผมก็เป็น moment ที่เขาเรียกว่าตราตรึงแล้วก็เป็น moment ที่น่าจดจำในรายการนี้มากๆเลยนะครับผมกับ moment นี้นะครับผม ตัดภาพมาครับผมกับการประกาศผล 9 คนที่ได้เดบิวต์เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่แล้วนะผมซึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นี้มีชื่อว่า Kep1er นะผมพูดชื่อผิดขออภัยด้วยนะผมเดี๋ยวผมขึ้น insert วงไว้ให้มาผมมาประกาศมาพูดถึงสาวๆที่ได้เดบิวต์ทั้ง 9 คนกันเลยนะผมเลยผมจะบอกจากอันดับที่ 8 เหมือนรายการเหมือนเดิมนะครับผมอันดับที่ 8 ได้เดบิวต์หน้าก็คือน้องซากาโมโตะมาชิโร่นั่นเองนะผมก็ต้องบอกเลยว่าแค่คนแรกก็สุดๆแล้วผมคือผมดีใจมากๆเลยก็ต้องบอกเลยว่ายินดีกับน้องมาชิโร่ด้วยนะผมที่ได้เดบิวต์เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นะผมอย่าง Kep1er นะผมก็รอดูผลงานของน้องมาชิโร่นะผมแล้วก็ฝากน้องมาชิโร่ด้วยนะผมเพราะน้องเนี่ยก็เป็นเด็กต่างประเทศเนาะมาจากญี่ปุ่นเลยนะผมก็น้องมาชิโร่เนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะผมก็ฝากไว้ด้วยนะผมกับน้องซากาโมโตะมาชิโร่นะผม โอเคครับผมกลับมานะผมต่อมาครับผมต่อมากับอันดับที่ 7 นะครับผมก็คือน้องเอซากิฮิคารุนั่นเองครับผม ต้องบอกเลยว่าน้องฮิคารุเนี่ยผมก็คาดเดามาตั้งแต่ EP แรกๆแล้วก็ช่วงกลางๆเนี่ยผมก็คาดเดาเลยว่ายังไงเนี่ยน้องฮิคารุเนี่ยต้องติดอย่างแน่นอนนะครับผมก็น้องฮิคารุเนี่ยต้องบอกเลยว่ายังเด็กอยู่เลยนะผมแต่ความสามารถเนี่ยมาเต็มจริงๆนะผมกับน้องเอซากิฮิคารุนะผมก็น้องเนี่ยก็เป็นคนญี่ปุ่นเหมือนน้องมาชิโร่นะครับผมต้องบอกเลยว่ายินดีกับน้องเอซากิฮิคารุด้วยนะครับผมที่ได้เดบิวต์เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นะครับผม ต่อมานะผมอันดับที่ 6 กับน้องคังเยซอโอ้โหต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยผมกรี๊ดบ้านแทบแตกเดี๋ยวไม่เชื่อดู insert กรี๊ดบ้านแทบแตกจริงๆนะผมกับอันดับที่ 6 ของน้องคังเยซอนะผมต้องบอกเลยว่าน้องคังเยซอเนี่ยผมเชียร์มาตั้งแต่ EP แรกๆแบบจริงๆนะทุกคนกับน้องคังเยซอเนี่ยแทบจะเป็น main คนแรกๆของผมเลยก็ว่าได้นะครับผมต้องบอกเลยว่าโคตรดีใจอ่ะดีใจดีตอนนั้นคือดีใจจนพูดไม่ถูกกับน้องคังเยซอเพราะว่าน้องเนี่ยมีความสามารถที่แบบเขาเรียกว่ามีความสามารถที่เก่งมากๆทั้งร้องนะผมทั้งเต้นนะผมมีเขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์ที่ในตัวชัดเจนนะครับผมกับน้องคังเยซอนะครับผมเขาเรียกว่าโดดเด่นมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าดีใจกับน้องคังเยซอมากๆเลยนะผมที่ได้เดบิวต์เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นะครับผม คนต่อมาผมกับอันดับที่ 5 ของเราอันดับที่ 5 ของเรากับน้องซอยองอึนนะผมโอ้โห ต้องบอกว่าดีใจกับน้องซอยองอึนมากๆนะครับผมที่ได้เดบิวต์นะผมเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นะผมต้องบอกเลยว่าน้องซอยองอึนเนี่ยตอน Kick It ใช่ป่ะน้องใช่สิใช่สิจำได้น้องยองอึนตอน Kick It ต้องบอกเลยว่าแค่ stage demo อ่ะคือแบบทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปแรกเลยผม react stage น้องยองอึนไว้ตอน demo ตอน Kick It ต้องบอกเลยว่าน้องนี่โคตรเก่งยินดีกับน้องซอยองอึนด้วยนะผมได้เดบิวต์นะผมก็ไปตามเชียร์น้องกันได้นะผมใครเมนน้องก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะผม ต่อมากับอันดับที่ 4 นะผมต้องบอกเลยว่าอันดับ 4 เนี่ยตากล้องผมเนี่ยเขาเรียกว่าแทบจะช็อกบ้านกันเลยทีเดียวเชียวนะผมกับน้องคิมดายอนนะผมกับอันดับที่ 4 นะผมซึ่งตากล้องเนี่ยนะผมหรือคุณเอิร์ธเนี่ย main น้องคิมดายอนนะผมยินดีกับน้องดายอนมากๆนะผมน้องดายอนเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆแล้วผมคิดว่าน้องดายอนเนี่ยมีเขาเรียกว่าภาวะผู้นำเนี่ยเขาเรียกว่าสามารถนำทีมทุกอย่างคือแบบดีมากๆน้องดายอนเนี่ยสังเกตมาจากหลายๆ EP ทุกคนที่ทุกเห็นกันคือแบบน้องเนี่ยเขาเรียกว่าเก่งเก่งแบบเก่งจริงๆอ่ะคือแบบยินดีกับน้องคิมดายอนด้วยนะผมที่ได้เดบิวต์นะผม โอเคผมต่อมากับอันดับที่ 3 นะผมซึ่งต้องบอกเลยว่าเราคิดกันมาตั้งแต่แรกๆแล้วว่ายังไงพี่คนนี้ก็ต้องติดนะคือพี่ชเวยูจินนั่นเองครับผมต้องบอกเลยว่าเขาเรียกว่า top form มาตั้งแต่ป๊อปป๊อปนะผมมาตั้งแต่เพลงแรกเตะ demo แล้วผมกับพี่ยูจินนะผมต้องบอกเลยว่าพี่คนนี้เป็นคนที่เก่งมากๆเก่งจริงๆนะแบบทั้งเต้น main เต้นนะครับผมล่าสุดนี้มีภารกิจหนึ่งนะผมที่ เป็นภารกิจชุดที่พี่ยูจินเนี่ยต้องมาร้อง vocal ก็ร้องได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับผมต้องบอกเลยว่าพี่ยูจินเนี่ยเขาเรียกว่ามีประสบการณ์จาก CLC มาด้วยนะผมต้องบอกเลยว่าครบเครื่องจริงๆกับพี่ชเวยูจินนะครับต้องบอกเลยว่ายินดีกับพี่ชเวยูจินด้วยนะผมแล้วพี่ยูจินเนี่ยก็เป็น main ผมเหมือนกันนะครับผม โอเคมาอันดับที่2ครับผมกับน้องไฮอยู่หนิงบาฮีนะผม ต้องบอกนะตอนนี้กันว่าณปัจจุบันตอนนี้ทุกคนก็น่าจะได้ยินดราม่ากันมาเยอะพอสมควรกับน้องไฮอยู่หนิงนะผมต้องบอกเลยว่าคือทุกๆคนเนี่ยทั้ง99คนเลยที่มาแข่งรายการคือในเนี่ยตั้งแต่รอบแรกเลยทุกๆคนเนี่ยมีความฝันของตัวเองถูกปะคือแบบทุกๆคนเนี่ยมาพร้อมกับความฝันที่ตัวเองเนี่ยจะได้เดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่แบกความกดดันเพื่อที่จะสามารถเนี่ยทำตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จน้องฮายูนิงเนี่ยก็มีความฝันของน้องเขาที่อยากจะเดบิวต์นะผมก็อยากจะให้ทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้น้องนะผมก็คือแบบคอยเชียร์น้องเป็นกำลังใจให้น้องนะผมคือแบบช่วยกันสนับสนุนวงจะดีกว่านะผมว่านะผมน้องบาฮีเนี่ยก็ยังสามารถผมพัฒนาความสามารถของน้องเนี่ยไปได้ไกลอีกมากๆเนี่ยอย่างแน่นอนนะผมคือเพียงขอแบบให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันสนับสนุนน้องนะผมคือก็ต้องบอกว่าโอเคผมก็เสียดายคนที่ไม่ได้ ผ่านนะครับผมอย่างหลายๆคนเลยอย่างนะผมแล้วก็สนับสนุนเด็กๆและสาวๆนะผมเป็นกำลังใจให้น้องบาฮีนะผมแล้วก็เขาเรียกว่าอยากให้น้องเนี่ยเขาเรียกว่าฝึกฝนแล้วก็พัฒนาเนี่ยแล้วก็พัฒนาไปพร้อมกับพี่ๆนะครับผมในทีมนะผมที่เดบิวต์นะผมพัฒนากันไปเรื่อยๆนะผมที่จะได้พร้อมในสำหรับการเดบิวต์วงใหม่นะผมก็ฝากน้องบาฮีด้วยนะผมก็ยินดีกับน้องบาฮีด้วยนะผม มาถึงอันดับหนึ่งผมกับน้องคิมแชยอนนะผมต้องบอกเลยว่าผมโคตรดีใจกับน้องแชยอนมากๆครับผมคือแบบ my main ผมจริงๆนะน้องแชยอนเนี่ยคือแบบน้องคือเก่งมากๆ vocal คือเสียงใสใสมากๆคือน้องคือโคตรเก่งคือแบบยินดีกับน้องมากๆทุกคนดู react ผมได้นะผมคือผมกรี๊ดแทบจะกรี๊ดลั่นบ้านแบบจริงๆคือแบบผมยินดีกับน้องคิมแชยอนมากๆแล้วก็ผมคิดว่าถ้าผม จะ main ใครสักคนใน Kep1er ผมก็ main น้องคิมชยอนผมบอกทุกคนนะตรงนี้เลยนะผมก็ฝากน้องคิมชยอนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผมโอเคมาถึงคนสุดท้ายแล้วกับอันดับที่9ที่ผมยังไม่ได้บอกไปนะผมอันดับที่9เนี่ยมีผู้เข้าชิงถึง3คนด้วยกันนะผมก็จะมีน้องมายาน้องซูยอนแล้วก็พี่เซียวทิงนะผมต้องบอกเลยว่าลุ้นลุ้นจริงๆนะผมว่าใครจะได้นะผมก็ตอนแรกเนี่ยน้องมายาเนี่ยประกาศแล้วได้ที่อันดับที่11นะผมแล้วก็เหลือพี่2คนกับคือน้องซูยอนกับพี่เซียวทิงนะก็เหลือ2คนนะผมก็คือน้องซูยอนกับพี่เซียวทิงนะผมและสุดท้ายก็เป็นพี่เซียวทิงนะผมที่ได้อันดับที่9และก็เป็นสมาชิกคนสุดท้ายของ Kep1er นะครับผมพี่เสี่ยวทิงเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงอะไรกันแบบเนี่ยคือพี่เสี่ยวทิงเนี่ยคือเก่งได้ top 1 top ต้นๆมาตลอดทั้งรายการผมกับพี่เสี่ยวทิงนะผมพี่เขาทั้งสวยทั้งเก่งเพียบพร้อมทุกอย่างนะผมก็ถึงแม้จะได้อันดับที่9ในรายการนะผมอันดับสุดท้ายและที่ได้เดบิวต์ผมแต่ผมก็ยินดีและก็ดีใจมากๆที่พี่เสี่ยวทิงเนี่ยได้เดบิวต์ผมก็คือเป็นคนจีนคนเดียวเลยนะผมที่ได้เดบิวต์นะผมโดยทีมเนี้ย9คนเนี่ยก็จะประกอบด้วยคนจีน1คนญี่ปุ่น2คนแล้วก็คนเกาหลี กี่คนนะ9 6คนนะผมคนเกาหลี6คนเลยนะครับผมก็ยินดีกับสาวๆทั้ง9คนด้วยนะผมที่ได้เดบิวต์นะผมประมาณนี้ผมกับสาวๆทั้ง9คนนะผมยินดีกับ Kep1er ด้วยนะผมทั้ง โอเคครับผมก็จบกันไปนะผมกับทั้งหมดทั้งมวลนะผมของรายการ Girl Planet 99นะผมก็ episode สุดท้ายก็ประมาณนี้ครับผมก็เรามาพูดจบท้ายคลิปกันสักเล็กน้อยนะผมกับความรู้สึกนิดหน่อยเพราะว่าแบตกล้องผมเนี่ยใกล้หมดแล้วผมมีแววว่าจะต้องไปถ่ายพรุ่งนี้อีกวันนึงครับผมก็บอกทุกคนไปก่อนล่วงหน้าเลยนะผมก็บอกเลยว่ายินดีกับสาวทั้ง9คนด้วยนะผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวๆทุกๆคนนะผมที่ไม่ได้ติดแล้วก็ไม่ได้เดบิวต์นะครับผมก็ถ้าปัจจุบันเนี้ยพี่ลุยฉีกับพี่ยูนะเนี่ยก็กลับญี่ปุ่นกับจีนไปแล้วนะผมก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนนะผมทุกๆคนจริงๆนะผมก็สู้ๆต่อไปนะผมก็จะติดตามผลงานของทุกๆคนนะผมถ้าเป็นไปได้ถ้าผมหาเจอนะผมเพราะตอนนี้ผมก็ follow อินสตาแกรมของผู้แข่งขันเนี่ยหลายๆคนอยู่นะผมทั้งน้องแชยุนพี่ยูริน่าพี่ลุยชีพี่ยาหนิงเนี่ยผมก็ follow อยู่หลายคนเลยนะผมใน IG นะผมก็ติดตามอยู่นะฮะก็ฝากไว้ด้วยผมฝากไว้กับ Kep1er ด้วยนะผมกับทั้ง9คนนะผมตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวที่จะเข้าค่ายฝึกซ้อมเตรียมเดบิวต์กันอยู่นะผมกับอัลบั้มแรกนะผมซึ่งผมก็คงจะต้องซื้อบั้มแล้วก็มา unbox ให้ทุกคนดูในอย่างแน่นอนนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมความรู้สึกต่างๆเนี่ยผมก็ได้พูดไปหมดแล้วนะผมแต่ก็มี react แบบที่ผม insert มาอีกให้ทุกคนดูนะครับผมก็ประมาณนี้ผมเดี๋ยวแบตกล้องผมจะหมดแล้วนะผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม Dream ดึ๋ยด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่กับโปรเจกต์หน้านะผมจะเป็นโปรเจกต์อะไรนะผมจะเป็นโปรเจกต์ของการแข่งขันบอยกรุ๊ปหรือเปล่าหรือเกิร์ลกรุ๊ปหรือรายการอะไรนะผมเราจะมาทำคลิปโปรเจกต์กันเหมือนเดิมนะผมก็บอกเลยว่าตอนนี้ผมก็ยังคิดถึงแบบรายการ Girl 999 อยู่นะผมก็ดูมาทุกสัปดาห์นะผมแล้วก็คิดถึงสาวๆคิดถึงใครเรียกว่าคิดถึงสาวๆมากกว่านะผม นะครับผมก็โอเคขอบคุณทุกคนนะผมขอบคุณจริงๆนะผมที่ติดตามมาถึง episode ที่12นะผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะผมก็ไว้เจอใหม่กับโปรเจกต์หน้านะผมส่วนนี้ผม Dream ดึ๋ยไปแล้วนะผมสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนจริงๆนะผมที่ติดตามกันมายาวนานมากๆเลยเจอกันใหม่โปรเจกต์หน้าซารังเฮ 사랑해 จากใจ 사랑해 ทุกๆคนนะครับผมอย่า bye bye นะฮะ bye bye เชื่อ โอเคครับผมตอนนี้รายการก็ได้จบลงแล้วนะผมกับรายการ Girls Planet 999 นะผมก็ยินดีกับทั้ง9สาว9คนด้วยผมกับเคปเลอร์นะครับผม ก็ยินดีด้วยแล้วก็ สู้ๆนะผมกับคนที่ไม่ได้ติดนะครับผม ก็สู้ๆต่อไปครับผมความฝันของทุกคนนะครับผม สักวันต้องเป็นจริงอย่างแน่นอนนะครับผม
하늘이 열리고 별들을 넘어서 너와 내 꿈들이 연결될 시간이야.